ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ อ่า เปิดภาพบรรยากาศอยู่ที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลืองของพวกเฮาเนาะ ภาพบรรยากาศยามเช้าทุกคนเอ้ย อากาศปลอดโปร่งดีขนาด อ่า ทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็เป็น อ่า มื้อ สิบสี่ กุมภา ที่วันแห่งความฮักอะไรทุกคนเอ้ย <laughs> วันนี้ก็สาวนกก็จะมาเฮ็ดผัดเส้นให้พี่น้องเผ่าตองเหลืองเฮาได้กินเนาะ สาวนกจะเฮ็ดอันผัดเส้นข้าวปุ้นนี่สาวนกตัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สาวนกแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แช่ไว้เพราะว่าเกียมไว้จีมาผัดสู่เขาเจ้ากินหั้นนะ คุหนึ่งเลย <laughs> สาวนกกำลังต้มน้ำสาวนกจะต้มน้ำลวกก่อนเนาะ เพราะว่าบ่ให้เส้นมันอันลวกเอาอันมันมันมันจะเป็นอันน้ำแป้งน้ำเมี่ยงหั้นนะ ให้มันอันออก แต่ว่าบัดเราผัดแล้วแล้วจะบ่ให้มันเส้นมันติดกันหั้นนะเนาะ บ่ให้มันอันนึงมันติดกัน ให้มันเป็นอันเส้นผ้าเส้นมันเป็นนั่นแซ่บเด้ มันติดกันแล้วมันบ่เดี๋ยวนึงมันมันคือเป็นจะได้หั้นเนาะ เป็นคือแข็งเป็นจะได้สาวนกจะลวกออกก่อนเนาะ ลวกออก เดี๋ยวสาวนกก็จะเกี่ยมอ่านั่นทุกคนเอ้ยผัดสาวนกนึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ นึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วก็มีแต่จะผัดแล้วก็ไปเอิ้นเขาเจ้ามากินเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้บอกแล้ว เมื่อวานนี้ก็บอกว่าเออแต่ละคนลุกแล้วก็ให้หากันขึ้นไปเด้อ ก็บอกแนวนี้แหละ แล้วก็ให้ส่วนเอาแม่เพชรขึ้นไปพร้อม เพราะว่าบอกเราเมื่อวานนี้เราก็ยันเราลืมยันเราขี้คร้านขึ้นมาหั้นนะ ก็เลยว่ามีแต่บอกจุนั้นนั้นไว้ แล้วก็มื้อเช้านี้ก็บ่าวาดก็ขึ้นมาก็บอกบ่าวาดอีกแล้วเนาะ บอกบ่าวาดว่าเออให้เอิ้นเอากันขึ้นมาเด้อ หลังจากเขาเจ้าลุกแล้วก็ให้เอิ้นเอากันขึ้นมาสาวติ๊กก็บอกแล้ว แล้วก็ทางใดโทรหาอ่าสาวลีสาวลีก็ได้โทรหาแล้วนะโอ้น้ำร้อนแล้วอ่ะเดี๋ยวสาวนกลวกก่อนทุกคนเอ้ยโอเคทุกคน หลังจากที่สาวนกอ่าลวกข้าวปุ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะสาวนกก็มาเคี่ยวน้ำตาลให้มันแดงทุกคนสาวนกเฮ็ดไฟอ่อนๆเพราะว่าคันเฮ็ดไฟแห้งแล้วมันจะไหม้ค่อยเคี่ยวไปสาวนกผัดหลายแดกเลยว่าน้ำตาลหลาย ເຮັດສູ່ເຂົາເຈົ້າກິນ ເນື່ອງໃນໂອກາດວັນວາເລັນທາຍ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ວັนที่ สิบสี่ กุมภา แต่ว่าการลงคลิปของสาวนกก็จะช้าแด่ทุกคนเอ้ย เพราะว่าคือว่าแหละเนาะ เสื้อเฮาจะตัดต่อ เสื้อเฮาจะอ่าอัปโหลดลง มันก็เลยว่าซักช้าแด่จักหน่อย ก็บ่ว่ากันเนาะ โอเค ตอนนี้น้ำตาลเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะ มันเปื่อยแล้ว เขาก็จะคนเคี่ยวมันไปเรื่อยๆ จนมันออกเป็นสีแดง แต่ว่าบ่ให้มันแดง บ่ให้มันไหม้โพดเนาะ บ่ให้มันขม คันถ้าว่ามันไหม้ดำโพดนี่มันก็จะขม สาวนกเฮ็ดไฟอ่อนๆ โอเค หลังจากคนได้ที่แล้วเนาะ สาวนกก็เติมน้ำใส่ โอเค เดี๋ยวพบกันตอนต่อไปนะทุกคนเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้ฮอดขั้นตอนการเอาเส้นลงแล้วเด้ สาวนกเอาใส่คุบักใหญ่ๆ เลย เอาลงเลยเนาะ เฮ็ดหม้อใหญ่ๆ เลย สีมันพอดีแซ่บเด้อ เพราะว่าสาวนกได้ปรุงน้ำมันก่อน <laughs> ปรุงน้ำมันแล้วแล้วจังเอาเส้นลงเนาะ เส้นมันสาวนกลวกก็บ่ได้ลวกให้มันเปื่อย ลวกพอแต่ว่าอันนั้นบ่ให้มันอืดบ่ให้มันติดกันหั้นนะโอเคทุกคน ตอนนี้ลูกๆเขาก็ขึ้นมาแล้วพูนอายงอายงไอวัดขึ้นมาแล้ว โอ้อันนี้ที่ของกินให้กันครัวอยู่ลุ่มน่ะ
อยู่ลุ่มเลย
เออ มีแต่เมนูอันข้าวปุ้นเนาะ
โดย
เมนูเส้นนะวันนี้นะ <laughs> เออ มาแล้ว แล้วอันเออติ๊กกับอันนั้นเด็แม่แพทย์เด็
บ่มาลูกซ้ำครัวก็บ่เลยลูกเอาหักลูกก็ปีไฟอยู่หั่น
เออ ลูกเราฟิงไฟอยู่หัน
อือ
มาปิ้งไฟก็ขึ้นมา
เออแสดงโนอยากให้มากินซุ่มกันโอสาวติ๊กกับอันจอมเด็ลูกละ
แม่นกบ่มีเน่าหมด
เมี่ยงเน่า เออดอกอันนั้นน่ะ ดอกแค่น่ะโดยโดยอย่ามันลูก พอดีอันไอยง
ไหน
อ่า อายงเอาอันดอกแคเก็บดอกแคมาให้สองดอก ตัวนี้ก็เปื้อนนี่ อันนี้เอาไว้ไปล้าง นี่สนุกอ่ะ ผัดสุกแล้ว เกียม รอให้คนเราขึ้นมาครบแล้วก็ กินข้าวทุกคนเอ้ย สนุกผัด โอ้เอาอยู่ไว้ได้ลูกอยู่ล้น
ปาดม่วง
กินมากโม่เอ๊ะเอาแกนมันปลูกนี่จะได้บ่เนาะ <coughs> แกนมักโม่ นี่ลูกสาวลูกสาวโยงอันนี้เข้าไปนั่งไปมันจะเป็นขี้ฝุ่นไป เอาปัดโท ผู้สาวขึ้นมาแล้ว
เนี่ยอีติ๊กมามา
ติ๊กบ่มา
หนาว
โอ้ขนาดขวกินสุกแล้วเอิญมากินซึ่งยังบ่มาเนาะ เออโอ้โอ้บ่หิมสะลูกบ่หิมสะหิมสะกะตาขี้เหงื่อไป เบิ่งจีจีเฮ็ดแนวนี้กันเนาะ คันเอาลงไปให้นี่จีเอาลงไปให้เตเมทับเพชร สาวติ๊กนี่เฮาจิปะไว้ฮิให้เราขึ้นมากินอยู่ฮีเอง เฮาเฮาจะไปหาแต่แม่ ทับเพชรแล้วก็แล้วน่า เออน้องจอมคิดตัว ว่าเอ้ยอีติ๊กบ่มา มากินซุ่มกันเออเนาะแม่แพทมาบ่
บอกเขาบ่มาเขาปิ้งเพจลง
โอ้ บ่มาหนู จักหน่อยกินซุ่มกัน มีอัน ข้าวไอ้เฟืองแกงข้าวปุ้นเสือไก่ เอ้ยนกผัดข้าวปุ้น เอ้ยเอ้ยนกควักข้าวปุ้น อืมกินข้าวนำกันเนาะ เอาไอ้คุณเด้นะ
โอ้ยคุณไปก่อน
โอ้ไปป้าเมื่อคืนนี้แล้ว เออไอ้คุณไปป้าเมื่อคืนนี้แล้ว
นี่มันขึ้น
เออ
ยกไปหันนี่มันขึ้นเรา <coughs> ขาไก่ตัวนึงปะ
โอ้
เล่นนี่เอง
ขาไก่ตัวนึงแล้วกันนี่
โดยเอาโคมบักยงไป
เออ เอาคมอียงไปเลยตีนี่
แต่ข้าขึ้นตัวนึงเราไปเอาเอาเครื่องบอกว่าไปไปค่ะ เอามามาปะไว้หัน
อืม
ปะไว้ลงล่างหัน
แล้วแล้วไอ้คุณบ่ทันได้คั่วกินซ้ำ
บ่
มีแต่เขาปะไว้แล้วก็เมื่อ
อือแล้วก็เป้าแล้วก็
เออ เออ
เอารถคีบเอา
หากันนั่งหาก็ได้
เสื้อเสื้อแล้วเอารถสามปอกแล้วก็เสื้อ
โอ้
แล้วก็มันรถคีบแล้วก็แล้วก็กลับมามาเอาคุมยงที่ไป
เออ ไปเลยว่าตินี่เออก็ย่าแล้วเนาะเอาจังซั่นแหละทุกคนเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้สนุกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะสนุกก็จะได้เกี่ยมหาผักข้าวพะน้ำสู่เขาเจ้ากินเนาะอ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดีเด้
สบายดี
โดย บ๊ายบาย